ทะเลาะกันใหญ่เลยว่าคาสิโนมันจะมาก่อนได้ยังไง คนตายเนี่ยยังขุดค้นกันอยู่เลย แล้วคุณจะมาคาสิโนได้ยังไง รัฐบาลก็ไม่ยอมครับตีเช็คเปล่าให้นักการเมืองไปกำหนด โอ้โห แล้วใครจะไปไว้ใจนักการเมือง ไม่เหมือนกับสิงคโปร์ มาเก๊า ลาสเวกัส ผมรู้ว่ารายได้มันเข้าประเทศ อันนั้นเราก็เข้าใจ ไม่พยายามที่จะให้คนในประเทศเล่น ต้องมีเงิน ห้าสิบ ล้านในบัญชีครม.บอกไม่เอาครับ แค่เสียภาษี สาม ปีติดต่อกันก็จบแล้ว นั่นหมายความว่าคุณจะเอาลูกค้าคนไทยใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่หลายๆกลุ่มรับไม่ได้ว่าคาสิโนไม่ได้เพิ่มผลผลิตให้กับเศรษฐกิจ แต่มันเป็นการย้ายเงินจากกระเป๋าคนหนึ่งไปอยู่อีกคนหนึ่ง
ครับ
ให้เกิดเมืองใหม่ ให้คนย้ายเข้าไป ให้คนมีงานทำ แต่เขากำหนดไว้เลยว่าต้องไปในเมืองที่มีทุกอย่างพร้อมหมด มีสนามบิน มีทุกอย่าง มันมีหมดอยู่แล้ว คุณจะเอา เอาไอ้คาสิโนมาลงทำไม
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับหม่อมกรครับ
สวัสดีครับ
ข่าวด่วนข่าวร้ายข่าวแรง เอ่อคราวนี้เขาเลื่อนเข้าสภาแล้วคาสิโนแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
เลื่อนเฉยๆนะ เลื่อนไปสมัยหน้าแต่ไม่ได้ยกเลิก ผมก็สงสัยเหมือนกันนะทำไมเขาแรงจังก็เข้าสภาทันทีพิจารณาทันทีแต่อยู่ดีก็มาเลื่อน
ครับ
มันน่าจะมีเบื้องหลังอะไรไหมฮะหม่อมกรครับเชิญครับคาสิโนครับ
คือสัปดาห์ที่แล้วครับ มันมีการเสนอเรื่องแผ่นดินไหวเข้ามาว่าต้องรีบมาคุยในสภาก่อนปิดสมัยประชุม ซึ่งมันก็ถูกต้องนะเรื่องแผ่นดินไหวคนตายเยอะ มันก็คงต้องมาคุยทั้งเรื่องการระบบป้องกันภัยอะไรต่างๆ ที่เราเคยเล่าในรายการนี้นะครับ ก็ถูกต้องมีการเสนอจากฝ่ายค้าน แต่ฝ่ายรัฐบาลเสนอเลยครับว่าต้องเป็นคาสิโนครับ ต้องคาสิโนต้องมาก่อน ก็เลยทะเลาะกันใหญ่เลยว่าเอาคาสิโนมันจะมาก่อนได้ยังไง ในเมื่อมันเรื่องคนตายเนี่ยยังขุดค้นกันอยู่เลย แล้วคุณจะมาคาสิโนได้ยังไง รัฐบาลก็ไม่ยอมครับ ใช้เสียงข้างมากบรรจุเข้ามาให้ได้ แต่สุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าถอย หลังจากที่รัฐบาลสุดซอยคาสิโนไปเนี่ยนะ คาสิโนสุดซอยไปเนี่ย โห มีกลุ่มออกมาต่อต้านเยอะแยะครับ กลุ่มหมอกลุ่มสาธารณสุข กลุ่มอะไรต่างๆเนี่ย ทุกคนยอมรับไม่ได้ เพราะว่าภาพที่ผมเห็นในการประชุมสภาเนี่ย ถ้าเรามีคลิปเราจะเห็นว่ามีการเสนอเรื่องเรื่องแผ่นดินไหวขึ้นก่อน แล้วสสรัฐบาลก็ลุกขึ้นทันทีสวนเลยว่าเอาคาสิโนก่อน มันแปลกอะ คาสิโนมันต้องมาทีหลังอะ มันไม่ใช่ความเป็นความตายของชาติ มันจะเร่งก่อนได้ไง แล้วก็ใช้เสียงข้างมากดันเข้ามาเลย มันเหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็นมาสั่งหรือเปล่าว่า เฮ้ย มึงต้องเอาคาสิโนเข้านะ มันจะไม่ทันแล้วนะ มันรีบนะ เอ้า แล้วไอ้ที่เรื่องแผ่นดินไหวมันไม่รีบหรือไง ไอ้ระบบเตือนภัยที่เราคุยกันนะอาจารย์ มันไม่รีบหรือมันรีบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สังคมมันเกิดความระแวงสงสัยว่าไอ้ที่หาเสียงไว้ไม่ทำ
ครับ
ไอ้ที่ทำอ่ะไม่ได้หาเสียงอ่ะรีบมาก มันคืออะไร มีมือที่มองไม่เห็นเนี่ยบงการอยู่หรือเปล่า
ก็ก็ดูท่าทีจะเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้มันไม่แต่ว่าอันนั้นคือคำถามต่อไป
อืมเพื่ออะไร มันเป็นดีลลับไหม
คำถาม <laughs> คำถามคือว่า แล้วเขาทำไมต้องถอยเนี่ยสงสัยไหมครับทำไมต้องถอย
โอ้โฮอาจารย์ต้องถอยนี่ ผมว่าต้องถอยนะ เพราะว่าผมได้รับ ไลน์ หรือว่าคนส่งมาว่าแต่ละกลุ่ม แต่ละกลุ่มเนี่ยเคลื่อนกันหมดแล้วว่าทุกกลุ่มเนี่ยไม่ยอมลงชื่อกันยาวเหยียดว่าจะไม่ยอมในเรื่องนี้เด็ดขาดที่จะให้มีคาสิโนในประเทศไทย ลงชื่อกันมาเยอะครับ แต่ว่าผมก็เชื่อนะว่ายังมีคนสนับสนุนคาสิโน เพราะอาจจะเห็นว่าในลาสเวกัสก็มีในสิงคโปร์ก็มีในมาเก๊าก็มี ทำไมไทยจะมีไม่ได้ ก็อาจจะมีอย่างนั้นอยู่ แต่ว่ามีคนจำนวนมากอะที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยลงชื่อกันมาว่าไม่เห็นด้วยกับคาสิโน สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์ต้องคิดถึงกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย แต่ละกลุ่มเนี่ยหลายกลุ่มไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเลยนะอาจารย์ แม้แต่พรรคการเมืองที่ไม่เห็นด้วยกับคาสิโนเนี่ย มันหลักๆก็มันก็มีอยู่พรรคเดียวที่ไม่เห็นด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับกลุ่มมวลชนทั้งหลายอีกต่างหาก มันก็เหมือนกับมีความเห็นที่มาได้พิจารณากันแล้วว่ามันไม่ดีอ่ะ แล้วมันก็เลยมาตรงกันว่า เออ ไม่เห็นด้วยกับคาสิโน
แต่ผมมองในแง่มุมหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแง่มุมบางอย่างที่เราก็ฟังไว้ก็ไม่เสียหายเนาะคือการพนันมันไม่ดีอยู่แล้วคาสิโนมันไม่ดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่มันไม่ดีในโลกเนี่ยในประเทศไทยนี่มันมีเยอะมากที่มันไม่ดีแต่มันก็ยังเปิดได้อยู่สูบบุหรี่เลวไหมลอตเตอรี่หวยเถื่อนเลวไหมผมว่ามีอะไรอาบอบนวดเลวไหมมันเลวทั้งนั้นอ่ะแต่มันก็เปิดมันเป็นหลายสิบปีแล้วอ่ะซ่องโสเภณีอะไรพวกนี้ในประเทศไทยก็มีเยอะมากนะตาม
ครับ ครับครับ ครับ
กฎหมายบอกว่าไม่มีแต่มันมีเต็มเลยอ่ะมันจะแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงไอ้การพนันเนี่ยไอ้บ่อนพนันเนี่ยจริงๆแล้วถามว่าไม่มีคาสิโนมีบ่อนเยอะไหมบ่อนเยอะมากแล้วผมก็เห็นคนเล่นการพนันเยอะมากอะไรพวกเนี้ย
เยอะมาก เยอะมาก
ผมก็เลยมองว่าบางครั้งเขาก็มีแนวคิดอะไรใหม่ๆเนาะคือเราไม่พูดถึงการทำกฎหมายคาสิโนที่นี้แต่เราพูดถึงกฎหมายหรือสภาพสังคมหรือนิสัยคนไทยเนี่ยมันก็เล่นการพนันอยู่แล้วคือถ้าคนมันจะเล่นนะต่อให้มันไม่มีคาสิโนมันก็เล่นอยู่แล้วคราวนี้สิ่งที่อยากจะอยากจะแก้แก้ปัญหาถ้าพวกเราเราบอกว่าเฮ้ยต่อไปการสูบบุหรี่เป็นสิ่งผิดกฎหมายเหมือนในอเมริกาสมัยก่อนการดื่มเหล้าเป็นสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยเออแล้วเราบอกว่าการพนันเป็นสิ่งกฎหมายเนี่ยแล้วคนยังเล่นการพนันอยู่ไหมมันก็เล่นอยู่เยอะแยะมากมายเราก็เลยมองว่าในแง่มุมเนี้ยก็น่าคิดไม่พูดถึงว่าไอ้คนที่มันแบบอะไรอะฉ้อฉลจะเอาเงินใต้โต๊ะเลยมาเปิดคาสิโนแล้วจะมามอมเมาอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่เราก็มองว่าสังคมไทยเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการพนันมานานแล้ว
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าบางคนนะเขาก็เสนอมาว่าเฮ้ยเกิดคาสิโนถูกกฎหมายไปเลยไหมคนเล่นกันเล่นไปเถอะมันก็เรื่องของเขาแต่ว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็อย่าไปยุ่งอ่าเหมือนสมัยก่อนน่ะบ่อนการพนันในประเทศไทยเนี่ยในสมัยรหกเนี่ยยังถูกกฎหมายอยู่เลย
ครับ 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 อืม
เออถ้ามองอย่างเงี้ยโสโสเภณีก็ถูกกฎหมายสมัยก่อนเนี่ย
คืออย่างงี้อาจารย์ ใช่ใช่ใช่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนอาจารย์ไอ้ไอ้เรื่องการพนันนะมันไม่ใช่ของดีอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าการเอาขึ้นมาบ่อนเสรีอะไรก็ตามเนี่ยจะเปิดเจ็ดแปดแห่งทั่วประเทศไทยเนี่ยนะอาจารย์ มันจะต้องว่าของไม่ดีแล้วมันมีอะไรดีมาทดแทนหมายถึงว่าเราทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นเนี่ยมันมีอะไรมาแทนใช่ไหมหมายถึงว่ารายได้ประเทศเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ฮะ
อ่ามันต้องแลกกันมันต้องแลกกันถ้าเราจะมีสิ่งไม่ดีมันต้องมีอะไรมามาทดแทนเช่นรายได้เข้าประเทศมากขึ้น อ่ะอาจารย์อันนี้มันเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นแต่ปัญหาก็คือว่า มันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า รายได้ที่กำหนดไว้เนี่ยหนึ่งมันเป็นขั้นสูงไม่ใช่ขั้นต่ำที่เขียนในกฎหมายนะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยหัวหน้าครม.เนี่ยมีสิทธิ์เลยนะที่จะออกคำสั่งให้เก็บรายได้น้อยๆก็ได้หรือไม่เก็บรายได้เลยก็ได้นะครับโดยอ้างเหตุผลว่ามันไม่กำไรอะไรเงี้ยเราเห็นกฎหมายแล้วเราก็บอกโอ้โหกฎหมายนี่มันแย่มันเป็นกฎหมายซึ่งไร้ซึ่งธรรมาภิบาลเลยล่ะไม่มีธรรมาภิบาลเลยแล้วเราก็รู้ว่านักการเมืองไทยไม่ใช่ดีทั้งหมดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการมีกฎหมายซึ่งเป็นเหมือนกฎหมายเนี่ยอาจารย์เชื่อไหมอ่านง่ายอ่านแป๊บเดียวเลยทุกอย่างคือตีเช็คเปล่าหมด ตีเช็คเปล่าให้นักการเมืองไปกำหนดหมดโอ้โหแล้วใครจะไปไว้ใจนักการเมืองอาจารย์สุดท้ายประเทศไทยจะไม่ได้คุ้มเสียไม่เหมือนกับสิงคโปร์ ผมไปดูสิงคโปร์ผมเห็นมาเก๊าผมเห็นลาสเวกัสเนี่ยผมรู้ว่ารายได้มันเข้าประเทศอันนั้นเราก็เข้าใจ นะครับว่าเขาทำเพื่อเข้าประเทศแล้วเขาไม่ไม่พยายามที่จะให้คนในประเทศเล่นสิงคโปร์นี่มีคนเล่นน้อยมากมีคนเล่นในคาสิโนเนี่ยน้อยมากเพราะว่าเขาจงใจเลยอย่างประเทศไทยเนี่ยอันเนี้ยกฎหมายเนี่ยกฤษฎีกาบอกว่าอะไรไหมครับต้องมีเงินห้าสิบล้านในบัญชีสามปีติดต่อกันครม.บอกไม่เอาครับแค่เสียภาษีสามปีติดต่อกันก็จบแล้วนั่นหมายความว่าคุณจะเอาลูกค้าคนไทยใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่หลายๆกลุ่มรับไม่ได้ว่าสุดท้ายคาสิโนไม่ได้มีการผลิตจริงอาจารย์นึกออกไหมไม่ได้ผลิตสินค้าไม่ได้ผลิตสินค้าจริงดังนั้นคาสิโนไม่ได้เพิ่มผลผลิต
ครับ
ให้กับเศรษฐกิจแต่มันเป็นการย้ายเงินจากกระเป๋าคนหนึ่งไปอยู่อีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
คาสิโนนะไม่ได้มีการเพิ่มผลผลิตอะไรทางเศรษฐกิจเลยย้ายเงินจากกระเป๋าคนหนึ่งย้ายเงินจากเงินประชาชนไปสู่กระเป๋าเจ้าของบ่อน
ครับ
ใครจะรับได้แล้วเจ้าของบ่อนแล้วรัฐได้นิดเดียวเพราะรัฐไปกำหนดขั้นสูงไว้ว่าห้ามเกินมันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายมันก็ย้ายเงินไปย้ายเงินมามันไม่ได้มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง อันนี้มันก็เลยเป็นข้อคัดค้านว่ากฎหมายไทยต่างจากกฎหมายของสิงคโปร์เยอะมากนะครับแล้วก็เห็นคนรัฐบาลออกมาเถียงว่าเอาบอร์ดของสิงคโปร์มาคุยเลยผมถามพูดอย่างนี้เพื่ออะไรคุณนะคุณจะไปคุยมาตั้งนานแล้วคุณไม่ใช่ว่าพอคนมาต่อต้านบอกเอาบอร์ดสิงคโปร์มาคุยเอาบอร์ดมาเก๊ามาคุยเอาบอร์ดลาสเวกัสมาคุยก่อนคุณจะคิดทำคุณไปคุยมาแล้วหรือยังก่อนผมว่าคนไทยนี่นะ หมายถึงว่าจริงๆก็ต้องตำหนินักการเมืองรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกทีครับเรื่องน้ำมันน่ะผมคุยกับอาจารย์มาแล้วเคยคุยกับบอร์ดเปโตรนัสไหมผมเคยมีบริษัทไอ้รัฐบาลของเราไปคุยกับเปโตรนัสไหมว่าจะแก้ให้น้ำมันถูกเหมือนมาเลเซียยังไงไม่มีเหมือนกันเลยนี่ก็ท้าทายเลยว่าเดี๋ยวจะเอาบอร์ดของสิงคโปร์มาคุยจะเอาบอร์ดของมาเก๊ามาคุยอ้าวแล้วทำไมไม่คุยมาก่อนก่อนที่คุณจะออกนโยบาย คือเป็นอย่างนี้ครับส่วนใหญ่รัฐบาลก็เป็นโฆษณาชวนเชื่อแล้วสิ่งที่คนกลัวที่สุดก็คือมือที่มองไม่เห็นที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะ แล้วก็เข้ามาจัดการและสุดท้ายคนไทยหรือประเทศไทยก็ไม่ได้ผลประโยชน์ตามที่มันควรจะเป็น
จริงๆแล้วความผิดพลาดมันอยู่ที่ระบบการเมืองไทย ระบบการปกครองไทย ระบบกฎหมายไทยที่ไม่โปร่งใส
ใช่ครับ ครับถูกต้อง
อันนี้คือสิ่งที่เป็นเหตุผลหลักที่ไม่ควรทำ
ถูกต้อง ถูกต้อง
คาสิโนก็คงไม่ได้เลวร้ายอะไรมากน้อยนะหรอก ถ้าเล่นการพนันกันแบบสนุกสนานเนาะ แล้วก็ไม่ต้องเอาจริงเอาจังกับมัน
ครับ
อย่างเช่นว่าเอ้ยต่างชาติ
ถูกต้อง
ต่างชาติมาเล่นอย่างเดียวเลย คนไทยห้ามเข้า
ครับ
อ่า อย่างเงี้ย เพราะว่าถึงจะยังไงมันก็ห้ามไม่ได้หรอก พวกคาสิโนที่อื่นมันก็มีไง
ครับ
ถ้าคนจะเล่นมันก็ไปเล่นที่อื่นอยู่ดี
ถูกต้องถูกต้องถูก
ใช่ไหมฮะ ก็แก้ปัญหาง่ายมาก เปิดที่เดียวเลย ทดลอง แล้วบอกห้ามคนไทยเข้าเด็ดขาด จบแล้วคุณอยากทำก็ทำไป
ใช่ ผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยกับอาจารย์นะเปิดที่เดียวให้ต่างชาติเขาเขาไม่ยอม
มาทาน <laughs> ครับ
หนึ่งเขาไม่ยอมเลยที่จะเปิดที่เดียวเขาไม่ยอมเลยนะเขามีอะไรกันหรือเปล่าที่ต้องเปิดหลายใบอนุญาตเนี่ยเขามีอะไรกันหรือเปล่ามีผลประโยชน์กับแต่ละใบอนุญาตหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาไม่ยอมเลยที่จะมีที่เดียวที่จะทดลองสองเขาไม่ยอมเลยที่จะไม่ให้คนไทยเข้าต้องให้เข้าให้ได้กฤษฎีกาบอกว่าคนไทยต้องมีห้าสิบล้านอ่ะคนมีห้าสิบล้านเนี่ยบัญชีมันก็น้อยละใช่ไหมอาจารย์เขายังบอกเขาไม่ยอมเขาจะต้องให้คนไทยเข้าง่ายๆเสียภาษีสามปีแล้วเข้าได้เลยอย่างนี้มันเข้าได้หมดครับเงินเดือนหมื่นกว่าบาทพนักงานลูกจ้างอะไรก็เสียภาษีแล้วสามปีก็เข้าได้แล้วสรุปหมดกันเลยเพราะฉะนั้นจริงๆเป้าหมายของรัฐบาลเนี่ยก็คือจะย้ายเงินจากประชาชนนั่นแหละ
<chuckles>
ออกไปสู่คาสิโนส่วนคาสิโนใครถือหุ้นบ้างผมไม่รู้แล้วส่วนรัฐได้เท่าไหร่
อืม อืม อืม
ภาษีไม่พูดเลยไม่พูดเลยนะภาษีนี่ไม่พูดเลยนะไปพูดเรื่อง ไอ้เงินแรกเข้ากับเงินรายสามสิบปีซึ่งตรงนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นขั้นห้ามเกินมันต่ำได้ห้ามเกินดังนั้นเนี่ยจะเก็บ
อืม
ร้อยล้านก็ได้ใช่ไหมฮะมันได้หมดเพราะว่าอำนาจมันอยู่ที่นายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเองเนี่ย เราก็เห็นนายกรัฐมนตรี ที่ดีมาแล้วนะครับเราเห็นนายกรัฐมนตรีที่มีคดีก็มีแล้วเราเห็นนายกรัฐมนตรีมาทุกแบบอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะให้อำนาจไปอยู่ที่นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานนโยบายเรื่องคาสิโนเงี้ยผมก็ไม่เห็นด้วยครับ
เรายกตัวอย่างที่หมาเก๊าที่ว่าใครๆก็บอกเอ้าจีนยังมีที่หมาเก๊าเลยไม่เห็นเขาจะเดือดร้อนอะไรเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่เมืองจีนเนี่ยนะฮะเรื่องการพนันเนี่ยเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายเพราะเขาเคยมีประสบการณ์กับสมัยสงครามฝิ่นมาแล้วว่าการมอมเมาประชาชนก็คือการพนันกับฝิ่นนี่แหละทำให้ประชาชนจีนประสบทุกข์พิกภัยลำบากมากมายมหาศาล
ครับ ครับ
ที่มาเก๊าเนี่ยมันเป็นของโปรตุเกสตั้งแต่สมัยก่อนเนาะมันเป็นการที่หาเงินน่ะพูดง่ายๆเอ่อตอนเนี้ยเขาก็
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่มีมานานแล้วมีมานานแล้ว
มีมานะเขาก็ห้ามคนจีนไปเล่นเรื่องมันก็จบนะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่
บ่อนในไทยก็เหมือนกันห้ามคนไทยไปเล่น เปิดไปเลย <laughs> จบไม่มีปัญหา เก็บภาษีแพงๆเอาภาษีเข้ารัฐเอา
อันอันอันนั้นเห็นด้วยเพราะเพราะว่ามันเป็นเงินคนอื่นไงจบเห็นด้วยเห็นด้วย
จบ เออเงินคนอื่น หาเงินอันนี้หาเงินจริง
อย่างนี้เห็นด้วย
ใช่ไหมฮะ
ฮะฮะ
แล้วถ้าคุณไม่เอาก็แปลว่าคุณฉ้อฉล คุณมีปัญหา คุณจะหลอกคนไทยไปเล่น อันนี้เจตนารมณ์มันชัดเจน แค่นี้คนไทยทั้งประเทศก็ขับไล่คุณไปแล้วว่าคุณเป็นคนชั่ว หาทางหลอกคนไทย เออ คุณเป็นใครเนี่ยมาหลอกคนไทย เฮ้ย ผมว่าประเด็นนี้มันชัดเจนเนาะ ที่ ที่เราจะต้องต่อต้านใช่ไหมฮะ
<laughs>
เราต้องต่อต้าน
ครับตอนตอนนี้หลายๆกลุ่มออกมาต่อต้านนะครับจริงๆสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันคือสิงคโปร์เขาต้องการให้คนสิงคโปร์เล่นได้ยากที่สุดลำบากที่สุดคนสิงคโปร์ก็เลยเล่นน้อยมากแล้วก็ต้องเอาเงินต่างชาติจริงๆนะครับสิงคโปร์มีเงื่อนไขที่ดีหลายประการก็คือว่าหนึ่งห้ามโฆษณาเลยไม่มีการโฆษณาใดๆทั้งนั้นป้ายคาสิโนก็มองไม่เห็น แล้วก็มีเงื่อนไขว่าถ้าคุณลงทุนเยอะคุณแบ่งรัฐน้อยคุณลงทุนน้อยไม่ตามเป้าคุณต้องแบ่งรัฐเยอะแต่แบ่งจากเงินไหนไหมยังแบ่งจากเงินกองเงินพนันเลยนะร้อยบาทลงเท่าไหร่สิงคโปร์เก็บยี่สิบสองบาทเลยไม่สนใจหรอกใครแพ้ใครชนะนะครับอันนี้เงินเข้าประเทศจริงๆยอมรับว่าสิงคโปร์เนี่ยทำแล้วมีประโยชน์จริงอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าของคนที่เขาทำแล้วแล้วเขามีแค่สองที่พอเขาประมูลเนี่ยมีเข้ามาเป็นสิบเลยนะแล้วเขาตัดไปเรื่อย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 สุดท้ายเหลือสองเจ้าแต่เราเนี่ยจะมีให้ทั่วประเทศเลยครับจังหวัดสำคัญสำคัญซึ่งผมก็ว่าแปลกอีกอะจริงๆผมอยากได้ไปในพื้นที่ที่ยังไม่มีใครท่องเที่ยวเป็นพื้นที่ที่เพาะปลูกได้ยากการจ้างงานน้อยให้เกิดเมืองใหม่ให้คนย้ายเข้าไปให้คนมีงานทำผมอยากได้แบบนี้แต่เขากำหนดไว้เลยว่าต้องไปในเมืองที่มีทุกอย่างพร้อมหมดมีสนามบินมีทุกอย่างมันมีหมดอยู่แล้วคุณจะเอาคาสิโนมาลงทำไม มันไม่ได้เกิดการอะไรกับเศรษฐกิจมากแต่ไปอยู่ในพื้นที่ห่างไกลพื้นที่จ้างการน้อยพื้นที่เพาะปลูกไม่ได้เนี่ยโอ้มันจะเกิดการจ้างงานเกิดความเจริญเกิดเมืองใหม่ทั้งอสังหาริมทรัพย์ก็จะดีขึ้นแพงขึ้นการจ้างงานดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นการท่องเที่ยวดีขึ้นการเดินทางดีขึ้นทุกอย่างพัฒนาหมดแต่เขาไม่เอาเลยนะเขาจะเอาต้องอยู่ในกรุงเทพนะต้องอยู่เชียงใหม่นะต้องอยู่ภูเก็ตนะคืออะไรครับคืออ้าปากมันก็เห็นลิ้นไก่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมัน เป้าหมายไม่ได้เหมือนสิงคโปร์อ่ะ <laughs> ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับ เห็นด้วยครับ ก็คือว่าตอนนี้เราก็มอมเมาประชาชนด้วยลอตเตอรี่ทุกๆ สิบห้า วันอยู่แล้วนะ คาสิโนก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ถ้า ถ้าเอามามอมเมาอีกเนาะ
ก็จริงก็จริงก็จริงแล้วอาจารย์รู้ไหมว่าการเยียวยาคนติดคาสิโนเนี่ยนะครับการติดการพนันเนี่ยในสหรัฐเคยวิจัยไว้เมื่อนานมากแล้วสิบห้าปีแล้วค่าใช้จ่ายประมาณเจ็ดแสนบาทต่อคน
<laughs>
ติดเพิ่มขึ้นล้านคนก็เจ็ดแสนล้านบาทนะครับ
อ่าฮะ
ต่อคนนะถามว่าทำไมมันเยอะหนึ่งคนติดการพนันจะขาดงาน
อ่า อ่า
คนติดการพนันจะถูกไล่ออก คนติดการพนันเมื่อไม่มีเงินจะเริ่มไปกู้หนี้ยืมสินเกิดคดี
อืม อืม
สุดท้ายกู้ไม่ได้ก็ไปปล้นไปจี้
อืม
เพราะฉะนั้นมันเกิดเรื่องเยอะมากในขั้นทุกขั้นตอนนี้มีค่าใช้จ่ายของรัฐหมดเลยนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องกราบเรียนว่าค่าใช้จ่ายที่เป็นเบื้องหลัง ของคนหนึ่งคนที่ติดการพนันเนี่ยมันสูงเป็นเงินแสน นะ สมมุติว่าอเมริกาบอกคำนวณเมื่อสิบห้าปี เจ็ดแสนบาทต่อคน ผมเมืองไทยอ่ะค่าครองชีพถูกเอา สี่แสนบาทต่อคน ติดไปอีกล้านคนก็ สี่แสนล้านครับ มันไม่มีวันคุ้มเลย รัฐจะต้องมาเสียเงิน สี่แสนล้าน แต่ได้คาสิโนมาได้เงินมาไม่กี่ตังค์ ผมก็เลยมองว่าจริงๆประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ตอบชัดมากว่าทำไมถึงไม่เอา ไม่ได้ตอบเรื่องศีลธรรมเลยนะ นี่ผมยังไม่ได้พูดเรื่องศีลธรรมหรือเมืองพุทธอะไรผมไม่ได้พูด ผมพูดในในเชิงเศรษฐศาสตร์ ในด้านงบการเงินของประเทศเนี่ยไม่คุ้ม ได้ไม่คุ้มเสียครับ ผมคิดอย่างนั้น ถ้าจะเปิดต้องเปิดแบบสิงคโปร์ คือเอาเงินใหม่จากนักท่องเที่ยวเข้ามาเลย อันนี้เราอยากได้ อันนี้แค่นี้อย่างเงี้ยเราคุ้มแน่ เพราะเราไม่ต้องเยียวยาเขา เขาจะติดพนันหรือไม่ติดพนัน เราไม่สนใจ เขาเล่นเสร็จเขาบินกลับประเทศไปไม่ใช่ภาระของเรา แต่ถ้ามุ่งหมายที่คนไทยแล้วนะอย่าลืมนะครับ คนไทยติดพนันคนหนึ่งจะเกิดคดีอาชญากรรมเท่าไหร่ และที่สำคัญที่สุดสุดท้ายก็คือ ไม่มีมาตรการที่ชัดเจนในการป้องกันการฟอกเงินอาจารย์ มุดเงินสีเทามาทำอะไรมาก็ตามค้ายาเสพติดมาอ่ะเข้าไปแลกชิปในบ่อน
ครับ
กลับมาบอกเล่นได้เล่นเสียอะไรไม่รู้ออกมาก็ได้เงินออกมาก็ถูกกฎหมายหมดแล้ว ถามว่าตรงนี้เรามีมาตรการที่จะแก้ไขหรือรองรับไหม และเงินสีเทาในประเทศอาจารย์ก็รู้ว่าเมืองไทยเงินสีเทาเยอะไหม เยอะมาก อาจจะเยอะใหญ่พอๆกับเศรษฐกิจปกติของเราด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นจริงๆเศรษฐกิจเราเนี่ย จี ดี พี เท่าไหร่ก็ตาม มีตัวเลขนอก จี ดี พี ที่เป็นสีเทาเนี่ยมหาศาล
แน่นอนครับ บ้านเรานี่ทุกอย่างมันใต้โต๊ะหมดอะ กฎหมายมัน มันบางทีบังคับไม่ถึงเยอะมาก
ได้ครับ
แล้วก็เราก็คิดว่าคนไทยเองก็รู้อยู่แล้วล่ะ ทุกคนรู้อะฮะ
ครับ
ทุกคนรู้ แต่ว่าไม่พูดเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เขาทำตอนนี้เนี่ย
ครับครับ
ผมว่าอนาคต ถ้าเขาอยากจะทำก็รัฐบาลก็ล่มก่อนนะ ทำไม่ได้หรอก ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อ่าผมว่าทำไม่ได้ ไปได้ยาก เพราะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเรียกทุกคนทุกเหล่าทุกสีที่แตกต่างกันเข้ามารวมตัวกันได้ ซึ่งผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยมันเหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมาเรื่องสุดซอยอะครับ เขาชอบสุดซอยอยู่แล้วหลายๆเรื่องนะ แล้วก็สุดท้ายมันก็ไปไม่ได้จริงๆ ดังนั้นผมเชื่อว่าในที่สุดก็จะถอย ก็หลายเรื่องแล้วนะครับที่ไม่ได้หาเสียงและอยากจะทำ ไม่ว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ก็ดี ไม่ว่าคาสิโนก็ดี พวกนี้เร่งหมด สิ่งที่ไม่เร่งผมย้ำอีกทีนะ ลดราคาก๊าซ ลดราคาน้ำมัน ลดค่าไฟ พูดตั้งแต่หาเสียงแล้วยังไม่ได้ทำเลยครับ ทำสามเดือนแรกแล้วก็จบไป เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมรอคอยสิ่งที่หาเสียงมากกว่านะครับ เขาเรียกว่าสัญญาประชาคม คุณไม่ทำคุณไม่ได้ทำตามนั้นเลยแต่คุณไปทำสิ่งอื่นที่ประชาชนหลายกลุ่มไม่เห็นด้วยอันเนี้ยมันเร่งเร้าให้รัฐบาลเนี่ยมีอายุที่สั้นลง
มีคนบอกว่าพฤษภานี้ก็จะเริ่มมีปัญหากับ รัฐบาลชุดนี้แน่นอน อันนี้ไม่ทราบว่าข่าววงในก็อาจจะรู้รู้กับผมเนาะ แต่ว่าฟังฟังดูแล้ว เอ่อ รัฐบาลตอนนี้ก็มีปัญหารุมเร้ามามากมาย หม่อมกรขอให้สรุปสุดท้ายนี่ฮะ ว่ารัฐบาลเนี้ย เอ่อ หลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย เขาจะมีทางเป็นไปมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าหลายคนก็มาพูดว่าโอ้เดี๋ยวก็อยู่ไม่ได้แล้วผมไม่จริงนะครับรัฐบาลนี้จะอยู่ยาว แล้วก็รัฐบาลนี้จะถอยเป็น <laughs> เราก็เห็นเขาถอยแล้วล่ะเขาจะถอยเป็นแล้วเขาจะอยู่ยาวเพราะว่าผมเชื่อว่า คุณพ่อท่านนายกก็คงอยากให้ฉันอยู่ยาวนะเพื่อเป็นเกียรติประวัติของครอบครัวอะไรก็ตามแต่ว่าผมคิดว่าปัญหาหลายปัญหาก็จะแก้ไม่ได้ดีเพราะเนื่องจากว่าอย่างที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเรื่องการค้าเรื่องอะไรทุกอย่างมันดูมีปัญหาไปหมด แล้วก็ประสบการณ์ กับทีมงานเนี่ยครับผมคิดว่าเป็นประเด็นผมไม่ได้คิดว่ารัฐบาลไม่มีคนเก่งนะรัฐบาลมีคนเก่งแต่คนเก่งในรัฐบาลไม่มีอำนาจแค่นั้นเอง <laughs> เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมเชื่อว่าจะประคับประคองไปจนอยู่ครบหรือใกล้ครบเต็มทีนะครับแต่ว่าถามว่าชีวิตคนไทยหรือเศรษฐกิจไทยจะดีไหมผมไม่รับประกันเลยครับตอนนี้คนไทยก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีครับในทุกๆเรื่องนะรวมถึงเรื่องภัยพิบัติต่างๆด้วยนะครับ
เราสองคนนะฮะในฐานะคนไทยก็คัดค้านต่อต้านคาสิโนเต็มที่นะครับหม่อมกรครับ ก็ฟังนะครับว่าเขาจะเลิกเลยหรือเปล่าหรือว่าแค่รอจังหวะเวลายื่นใหม่นะครับวันนี้ก็กล่าวขอบพระคุณหม่อมกรมากครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร